สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาว สาวน้อยล้องชานนะคะ วันนี้นะคะน้องเตงจะมาถามทุกคนว่าใครรู้จักพี่มีโตบ้างนะคะ พี่มีโตนะคะเป็นคนลาวนะคะ หรือว่าแบบอยู่อีกแบบอยู่ลาวว่าแหละ เป็นคนลาวว่าแหละทุกคน แล้วก็น้องเตงอ่ะติดตามพี่เขาอยู่ แล้วก็ชอบดูคลิปพี่เขามากๆเลยนะคะ ซึ่งเตงก็เป็น FC ดวงใจนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้องเตงอ่ะติดเรียนนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ค่อยเข้าดู แต่วันเนี้ยเลื่อนเข้าไปดู YouTube ก็เลยแบบ เอ้ย ไม่ได้ดูคลิปพี่เขานานแล้ว ก็เลยแบบไปส่องดูนะคะ ว่าเอ้ย คลิปพี่เขาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ น้องเตงก็ไปเห็นคลิปพี่เขาที่ 9 วันที่แล้วมั้ง นั่นแหละ คลิปพี่เขาคือแบบคลิปพี่เขา พี่เขาไปเที่ยวพม่านะคะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กขอบอกเลยนะว่าพี่มีโตนะคะทุกคน คือเป็นคนที่พูดได้หลายภาษามากๆ และน้องตุ๊กชอบพี่เขาที่ว่าพี่เขาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พูดได้หลายภาษา แล้วก็คลิปของพี่เขาคือแบบชีวิตแบบดีอะทุกคน แบบหมายถึงแบบว่าคลิปพี่เขาแบบดูแล้วมันสบายอะทุกคน แบบสบายหูสบายตา รู้สึกว่าดูแล้วแล้วแบบเออ ม่วนดีซี้นะทุกคน แล้วคลิปพี่เขานะคะ ก็แบบไปถ่ายพม่า ไปประเทศพม่านะคะ แต่จำบ่ได้ว่าเซียงอีหยัง เซียงคานบอก เพิ่นเอิ้นว่าเซียงคาน เซียงคาอีหยังเนี่ยแหละทุกคน น้องเตงก็หาฮู้ว่าในประเทศพม่านะใช้เงินบาททุกคน คือแบบอันนี้ก็งงเลยว่า ป๊า ประเทศพม่าก็ใช้เงินบาทคือกัน น้องเตงก็เลยแบบเข้าไปเบิ่งในคลิปของเอื้อยเพิ่นเนาะ กะคลิปของเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็ได้แบบไปเลาะไปอีหยังไปถ่ายคลิปเนาะ กะขออนุญาตเจ้าของเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อเนาะ เพราะว่าน้องเตงก็สิแบบหาก็ฮู้คือกันว่าในประเทศพม่าหั้นกะใช้เงินบาทคือกันเนาะ แบบใช้เงินบาทเลย แบบเวลาซื้อของคิดเป็นเงินบาทเลย แบบ 5 บาท 10 บาทจั่งซี้นะ ซึ่งน้องเตงก็งง น้องเตงคิดว่า เฮ้ย ทีแรกคิดว่ามีแต่ประเทศลาวที่แบบว่าใช้เงินบาทซี้นะ ทีแรกคิดว่ามีแต่ประเทศลาวที่แบบว่าใช้เงินบาท คิดเงินบาท แต่บ่คิดว่าประเทศพม่าเพิ่นก็แบบสิใช้คือกันซี้นะทุกคน แล้วเอื้อยเพิ่นก็แบบไปซื้อของ ซื้อของก็แบบคิดเป็นราคาเงินบาท แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สินค้านั่นน่ะก็คือแบบมีแต่สินค้าประเทศไทย นำเข้ามาจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็แบบเว้าภาษานั่นก็ได้ อู้ เก่ง เก่ง น้องตุ๊กมักๆ แบบเว้าได้หลายภาษาแฮงเอื้อยเพิ่นหั้นนะ เดี๋ยวน้องตุ๊กมีโอกาส น้องเตงก็อยากที่จะแบบไป โอกาส น้องเตงก็อยากแบบไปเห็นตัวจริงให้เพิ่นจักเทื่อ แล้วก็อยากแบบไปถ่ายรูปนำ อยากไปถ่ายคลิป แล้วก็อยากแบบไปหลิ้นนำเอื้อยเพิ่นซี้นะ แต่ว่าก็ เอ้ย หวังว่าจะมีโอกาสนั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเตงสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ หวังว่าทุกคนจะฮู้จักเอื้อยเพิ่นอยู่แล้ว แล้วก็ โอ้ย ให้ดังให้แมบ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเอื้อยเพิ่นนำเด้อ ถ้าหากว่าไผที่ยังบ่ได้กดหั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่า ເປັນແນວໃດສິນຄ້າໃນປະເທດພະມ້າ ແລ້ວແຕ່ວ່ານ້ອງເຕງບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ເງິນຂອງພະມ້າປานใด แล้วก็บ่คิดว่า น้องเตงก็บ่คิดว่าประเทศพม่านี่แบบจะใช้เงินไทย แล้วก็รู้สึกตกใจเด้ว่า ป้า เงินไทยคือแบบมีค่าขนาดนั้นเลย แบบใช้เงินไทย แล้วก็สินค้าประเทศไทยอะนะ อยู่ในประเทศลาวก็ น้องเตงคิดว่าสินค้าประเทศลาวนี่สิหลาย เอ้ย สินค้าไทยที่อยู่ในลาวนึกว่าสิหลายแฮงเลยเด้ ไปเบิ่งประเทศพม่าก็คือกับลาวเลยทุกคน แบบสินค้าแล้วก็การซื้อการหยัง แต่ว่าส่วนลาว อยู่ลาวนี่ บ้านน้องเตงนี่เพิ่นจะบ่ฮับเหรียญ แต่ว่าบางที่เท่านั้นที่เพิ่นฮับเหรียญเนาะ อยู่ลาว ส่วนหลายก็จะฮับแบงก์ซื่อๆ อยู่ลาว แต่อยู่ไทยนี่เหรียญก็ฮับ แต่ว่าอยู่พม่าเหรียญก็ฮับ แบงก์ก็ฮับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนี้กัน ขออนุญาตเจ้าของคลิปแหน่เด้อ ขออนุญาตเอื้อยมีโตแหน่เด้อเนาะ ฝากทุกคนไปติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คลิปของอ้ายเพิ่นแหน่เด้อ
ผงชูรสเป็นของไทย เกลือเป็นของไทย แป้งของไทย ตามที่เบิ่งเนี่ย โจ๊กจะเป็นของไทย เครื่องปรุงเป็นของไทย อันนี้ก็เป็นของไทยนะ ปลากระป๋อง สรุปรวมแล้วอยู่นี่จะมีสินค้าของไทยเป็นจำนวนหลาย ใช้เงินบาทซื้อสินค้าไทยอยู่ในเจียงลา ประเทศพม่า อันนึงโตฮื้อก่อ
5 บาท 5 บาท
นี่ทุกคน
เออ นะ 5 บาท
หมากไฟ 5 บาท ใช้เงินบาทนะ เจ้าค่ะนะ อันนี้จะเป็นเงินจ๊าด 10,000 คันถ้าตีเป็นเงินบาทก็ 120 บาทว่าซั่น เห็นบ่ จะขึ้น 4G เนี่ย จะขึ้น 4G เลย อันนี้จะเป็นเบอร์ลาว อินเทอร์เน็ตลาว อยู่นี่เขาจะใช้อินเทอร์เน็ตโย อาทิเซโด อันนี้จะเป็นน้ำมันแอสซัง แอสซังเหรอ หรือว่ากาซวลล่ะ เดี๋ยว กาซวลล่ะ เอามาแต่ไส ก็ได้อยู่ละเลย ตาคิลี อันนี้จะเป็นน้ำมันที่เขาขายเนาะ จะเป็นกาซวลเหรอโย กาซวลนะ จะเป็นกาซวลเนาะ เขาขายลิตรละเท่าใดโย เขาบอกว่าเขาจะขายลิตรละ 40 บาท 40 บาท คันถ้าตีเป็นเงินกีบก็ประมาณ โตฮื้อก่อ ไม้ 40 บาทนี่โตฮื้อก่อ 20,000 เนาะ แม่นแล้ว 20,000 กีบ อันนี้จะเป็นน้ำมันที่เขาเอามาแต่ท่าขี้เหล็กเขาว่านะ เดี๋ยวแม่โตจะเข้าไปซื้อเครื่องอีหยังจักอย่างก่อน แล้วก็จะบอกว่าเขาเจ้าจะใช้เงินกีบหรือเงินบาทเนาะ ตอนนี้คือแม่โตจะพาทุกคนไปเบิ่งร้านค้าก่อนเนาะ เธอ กระตุก มันเป็นสั่งมาเหรอ ເອີຍ ຕອນນີ້ຄືແມ່ໂຕມາໂພຢູ່ຮ້ານເຂົາຂາຍປີ້ງເນາະ. ດຽວເຮົາຈະມາເລືອກ ແລ້ວກໍຈະໄປປີ້ງ ແລ້ວກໍໂອເຄ ມາ. ເຂົາບອກວ່າຢູ່ນີ້ແປກເນາະ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ປີ້ງຂາຍຕາມ ໃຫ້ລູກຄ້າເລືອກເນາະ. ເຮົາມາແລ້ວກໍເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາເລືອກເອງ ແລ້ວກໍໃຫ້ແມ່ຄ້າປີ້ງ. อะไร อันนี้อะไร อันนี้ก็ได้ ອັນນີ້ແມ່ນສັງກໍນີ້ນະ? <laughs> ດຽວນີ້ອັນມີລູກສອງຄົນແລ້ວເຫລອ?
ອັນນີ້ຜູ້ສາວເຖົ້າ ຜູ້ສາວເຖົ້າ
ບໍ່ໄດ້ເຖົ້າເດີ <laughs> ສາວເຖົ້າຂ້າງບ້ານ ຫຼານຂ້າງບ້ານກັບປ້າຂ້າງບ້ານ. ແມ່ເຈຍຫອມມັນນະ. เราจะลองกินอันนี้ดู ค่ะ เจออันนี้ ค่ะ หลายๆ เลย
เท่าใดก็
นี่เลย 90 บาท จ่ายเงินบาทนะคะทุกคน ที่นี่ ຂອບໃຈ.
รีวิวช้อปปี้วันนี้ขอเสนอห่วงโยคะลดน่อง นี่เคยเห็นฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเลย วิธีใช้คือง่ายมาก ก็ใส่ลงไปที่น่อง เสียบปุ๊บปั๊บ
ທຸກຄົນຈະແປກແມ່ນບໍ່? ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະໃຊ້ພາສາລາວ ຈະໃຊ້ຄຳເວົ້າທີ່ເປັນພາສາລາວ ພາສາລື້ ແຕ່ວ່າຈະໃຊ້ເງິນບາດແດ່ເນາະ. ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະໃຊ້ເງິນບາດ ຈະໃຊ້ພາສາລື້ ກໍຄືພາສາລາວຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າໃນການທາງການ ຫຼືວ່າຕ່າງໆນານາເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນປ້າຍ ຫຼືວ່າຈະເປັນໜັງສືຕ່າງໆນານາ ເຂົາເຈົ້າຈະຂຽນເປັນພາສາພະມ້າແບບນີ້ທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເງິນເຂົາຈະໃຊ້ເງິນບາດ ຄຳເວົ້າເຂົາຈະໃຊ້ພາສາລາວ ພາສາໄທລື້ເນາະ. ຄືແມ່ໂຕມານີ້ ແມ່ໂຕບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງແບບເວົ້າຄຳພະມ້າເນາະ ເວົ້າພາສາລາວເຂົາຮູ້ໝົດເລີຍ. ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ຈະເປັນຄົນໄທລື້ໝົດເນາະ ຢູ່ຂົງເຂດນີ້ເນາະ ຈະເປັນກຸ່ມທີ່ແບບວ່າກຸ່ມລື້ທີ່ຢູ່ໃນປະເທດພະມ້າ ໃຊ້ພາສາລື້ ໃຊ້ເງິນບາດ ແຕ່ວ່າຈະເປັນທາງການນີ້ຈະໃຊ້ພາສາພະມ້າແບບນີ້ເລີຍນະທຸກຄົນນະ. ແລ້ວນ້ອງໆນັກຮຽນກໍຈະຮຽນພາສາພະມ້າຄືກັນເນາະ ຈະຮຽນພາສາພະມ້າ ນຸ່ງເຄື່ອງຕາມພະມ້າແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເງິນກັບຄຳເວົ້ານີ້ຈະເປັນເງິນບາດ ຈະໃຊ້ເງິນບາດເນາະ. ທຸກຄົນທີ່ມາທ່ຽວຢູ່ນີ້ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປແຕກເງິນໃຫ້ເສຍເວລາເນາະ ສາມາດຈັບເງິນບາດມາເລີຍສຳລັບຄົນໄທເນາະ. ຄົນລາວຄືກັນ ແຕ່ວ່າເງິນກີບເຂົາເຈົ້າບໍ່ເອົາເດີ ມີແຕ່ເງິນບາດເນາະ ເຂົາເຈົ້າຈະໃຊ້ຢູ່ນີ້. ແລ້ວທີ່ສຳຄັນທຸກຄົນເຊື່ອບໍ່ ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະໃຊ້ອິນເຕີເນັດເປັນອິນເຕີເນັດຂອງລາວ ນັ້ນກໍຄືຢູນິເທວ. ດຽວແມ່ໂຕຈະພາໄປເບິ່ງ ນີ້ມາ.
ເອົາໂທລະສັບມາ.
ວ່າ.
ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ <laughs> ເຫັນບໍ່ ຈະຂຶ້ນ 4G ເນີ້ຍ ຈະຂຶ້ນ 4G ເລີຍ. ອັນນີ້ຈະເປັນເບີລາວ ອິນເຕີເນັດລາວ. ຢູ່ນີ້ເຂົາຈະໃຊ້ອິນເຕີເນັດລາວ. ທຸກຄົນແປກບໍ່ ທີ່ແບບວ່າໃຊ້ເງິນບາດ ໃຊ້ເງິນບາດໃນປະເທດພະມ້າ ເວົ້າພາສາລາວໃນປະເທດພະມ້າ ໃຊ້ອິນເຕີເນັດລາວໃນປະເທດພະມ້າ ແຕ່ວ່າທາງການເນາະຈະເປັນພະມ້າ ເປັນຄົນແບບ ເຂົາເຈົ້າວ່າແບບຂຶ້ນກັບພະມ້າໝົດແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. อ่ะ ของเพื่อนค่ะ ไม่ใช่ของเรา
ວັດໄດ້ໄປແອວລະ.
ຮະ?
ວັດໄດ້ໄປແອວ ພໍໄປແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ໄປ.
ໄປແລ້ວເນາະ ໄປລະ ໄປແລ້ວເນາະ.
ໄປ ແລ້ວຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ໂຕຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຮ້ານສັບພະສິນຄ້າ ຫຼືວ່າຮ້ານທີ່ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປສັບພະສິນຄ້າກໍໄດ້ ພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຮ້ານຂາຍຂອງຊຳເນາະ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງວ່າຢູ່ຫັ້ນມີສິນຄ້າຂອງໄທອີ່ຫຍັງແດ່ ແລ້ວກໍເຮົາສາມາດແລກສິນຄ້າດ້ວຍເງິນບາດບໍ່ ແທ້ໆບໍ່ຫັ້ນນະ. ຕາມທີ່ແມ່ໂຕໄປມາແຕ່ລະເທື່ອ ແບບທຸກໆບ່ອນທີ່ແມ່ໂຕໄປດຽວນີ້ນະ ໃຊ້ເງິນບາດເນາະ. ສະກຸນເງິນພະມ້າເຂົາສະກຸນເງິນສັງກໍ? ເງິນຈັດ.
ຈັດ.
ບໍ່ແມ່ນຈັບ ຈັດ.
ຄັບ.
ຈັດ.
ຈັດ.
ເງິນຈັດ.
ແຕ່ດຽວນີ້ເຂົາໃຊ້ເງິນບາດໝົດ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ເຂົາຈະໃຊ້ເງິນບາດໝົດເລີຍທຸກຄົນ. ມັນຈະຕິດໆກັບລາວແດ່ເນາະ ມີແຕ່ຂ້າມນ້ຳຂອງໄປກໍຈະເປັນຊຽງກົກເມືອງລອງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ໃຊ້ເງິນບາດຊື້ສິນຄ້າໄທຢູ່ໃນຈຽງລາບປະເທດພະມ້າ. ເງິນຈັດເປັນຈັ່ງວ່າ ແອມເຄີຍຕອງ ເຄີຍເຫັນ ເຄີຍຫັນຄຳແລ້ວ.
ມີໃບຍ່ອຍອັນເຫືອເປັນທີ່ລະລຶກນະ.
ຂໍໄດ້ດູ ຂໍເງິນຈັດ. ກິນເງິນໄທສະໝົດລະນີ້ແມ່ຄ້າມີກໍ ພໍຢູ່ນີ້ເຂົາຈະ ເງິນຈັດນີ້ມັນໄດ້ເຫັນກຳແລ້ວນີ້. ໂອເຄທຸກຄົນ ສະຫຼຸບລວມແລ້ວຢູ່ນີ້ເຂົາຈະໃຊ້ເງິນບາດ ແລ້ວກໍຈະເປັນສິນຄ້າໄທເນາະ. ອັນນີ້ແຕ່ວ່າ 10,000 ນີ້ຈັກພັນນະ? 10,000 ນີ້ຈັກພັນນະ?
ເງິນໄທກໍ 120.
ອັນນີ້ຈະເປັນເງິນຈັດ 10,000 ຄັນຖ້າຕີເປັນເງິນບາດກໍ 120 ບາດວ່າຊັ້ນ. ຈະເປັນເງິນຈັດເນາະ. ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເຕີ ຫາກໍເຫັນເຕີນີ້ເນາະ. ຂອບຄຸນ ໄປເລີຍ. ສຳລັບນ້ຳມັນເຂົາກໍຈະເຮັດໃສ່ຕຸກແບບນີ້ ຈະເຢັນໃສ່ຕຸກແບບນີ້ແລ້ວກໍຂາຍເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ອັນລະ 40 ບາດທຸກຄົນ ຕີເປັນເງິນກີບກໍ 20,000 ກີບເນາະ. ສຳລັບ EP ນີ້ກໍຈະຂໍລາແລ້ວ. ສະຫຼຸບລວມແລ້ວ ຢູ່ນີ້ເຂົາຈະໃຊ້ເງິນບາດ ແລ້ວກໍຈະມີສິນຄ້າໄທຈຳນວນຫຼາຍ ຄ້າຍໆຄືຢູ່ລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ທຸກຄົນຈະຮູ້ບໍ່ ທັງເງິນໄທແລ້ວກໍສິນຄ້າໄທມີອິດທິພົນ ແລ້ວກໍມີອຳນາດໃນການໃຊ້ຊີວິດຂອງທັງຝັ່ງໄທ ເອີຍ ທັງຝັ່ງລາວ ທັງຝັ່ງລາວແລ້ວກໍຝັ່ງພະມ້າ. ຊຶ່ງຫຼາຍໆຄົນຈະບອກວ່າຢູ່ນີ້ເຂົາຈະໃຊ້ເงิນບາດ ແຕ່ວ່າແມ່ໂຕບໍ່ເຊື່ອໃດ໋ ແມ່ໂຕບໍ່ເຊື່ອວ່າຢູ່ນີ້ເຂົາຈະໃຊ້ເงิນບາດເນາະ. ແລ້ວກໍແມ່ໂຕມາເຫັນໂຕຈິງແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ. ສະຫຼຸບລວມແລ້ວຄືເงิນບາດແລ້ວກໍສິນຄ້າໄທຈະມີອິດທິພົນ ແລ້ວກໍຈະມີຜົນກັບປະຊາຊົນທັງພະມ້າແດ່ ຝັ່ງພະມ້າເນາະ ແລ້ວກໍທັງຝັ່ງລາວແດ່ເນາະ. ສະຫຼຸບລວມແລ້ວ ໃຜທີ່ຢາກມາທ່ຽວຊຽງຄານເນາະ ເອີຍ ໃຜທີ່ຢາກມາທ່ຽວຊຽງລາບເນາະ ກໍສາມາດທີ່ຈະມາໄດ້ແບບບໍ່ຕ້ອງແຕະ
ເປັນຈັ່ງໃດກັນ ໄປຮັບຊົມກັນແລ້ວ ເອື້ອຍມີໂຕງາມບໍ່? ງາມແຮງ. <laughs> ນ້ອງຕຸກມັກດັງຂອງເອື້ອຍເພິ່ນແຮງ ແບບດັງເອື້ອຍເພິ່ນໂດ່ງແຮງທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກກໍມັກເດ້. ແລ້ວກະເປັນຄລິບທີ່ແບບວ່າເບິ່ງແລ້ວສະບາຍຕາດີເນາະ. ແລ້ວກະນ້ຳມັນກະຈະແບບຂາຍເປັນຂວດຄືບ້ານນ້ອງຕຸກເລີຍ ແບບຮ້ານຂາຍເປັນຂວດຄືບ້ານນ້ອງຕຸກເລີຍ. ສິນຄ້າຮ້ານຂາຍຂອງຊຳກະຄືລາວເລີຍທຸກຄົນ ກະເຮືອນຊານກະຄ້າຍໆກັບລາວຄືກັນເນາະ. ແຕ່ນ້ອງເຕງກະຢາກລອງຊິມອາຫານຂອງປະເທດພະມ້າ ເພາະວ່າປະເທດພະມ້າເນີ້ຍທຸກຄົນ ແບບອາຫານກະຈະແບບເປັນອີກແບບຊີ້ນະ ກະແບບຢາກລອງຊິມເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຫັນອາຈານເນາະເວົ້າວ່າໄທໃຫຍ່ເນາະ ໄທໃຫຍ່ຂອງປະເທດພະມ້ານີ້ກະ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນກໍຈະແບບຄ້າຍໆໄທເລີຍ. ນ້ອງເຕງກໍຄ້າຍໄທແນວໃດເນາະ? ແຕ່ວ່າຄົນປະເທດພະມ້ານີ້ກໍຄື ຄົນໄທໃຫຍ່ນີ້ຄືຄົນໄທໃຫຍ່ ຄົນຊຽງຕຸງຊີ້ນະທຸກຄົນ ເວົ້າພາສາໄທໄດ້ແບບເກັ່ງແຮງ ເວົ້າພາສາໄທໄດ້ເກັ່ງຂະໜາດ ແລ້ວກໍຄົນພະມ້າເວົ້າພາສາໄທໄດ້ເກັ່ງຂະໜາດເລີຍ. ແລ້ວໃນຫ້ອງຕົວເອງຫັ້ນນະ ມີອາຈານເພິ່ນເປັນຄົນໄທໃຫຍ່ເນາະ ແລ້ວກະມີນິສິດເປັນຄົນໄທໃຫຍ່ຄືກັນ. ຊຶ່ງນ້ອງເຕງເບິ່ງບໍ່ອອກເລີຍ ນ້ອງເຕງໄປເຂົ້າຫ້ອງທີແລກ ນ້ອງເຕງເບິ່ງບໍ່ອອກເລີຍວ່າ ຮະ ນີ້ບໍ່ຄົນໄທໃຫຍ່? ນ້ອງເຕງເບິ່ງບໍ່ອອກ ທີແລກນ້ອງເຕງເຂົ້າໄປປຸບ ນ້ອງເຕງຄິດວ່າ ນີ້ແຫຼະຄົນໄທ ກໍນຶກວ່າຄົນໄທແບບ ເພາະວ່າສຳນຽງການເວົ້າກໍຄືແບບອອກໄທເບິດເລີຍຊີ້ນະ. ແຕ່ວ່າພໍໄດ້ມາ ນ້ອງເຕງພໍໄດ້ແບບຖາມອາຈານ ໄປຖາມອາຈານມາ ອາຈານບອກວ່າອາຈານເປັນຄົນໄທໃຫຍ່. ນ້ອງເຕງກໍງົງ ແລ້ວກະຄົນໄທໃຫຍ່ເນາະ ເປັນມາສອນໃນມະຫາໄລ ມຈລ ນີ້ກະບັກຫຼາຍໆທ່ານເລີຍ. ນ້ອງເຕງກະປ້າ ແລ້ວກະຄົນພະມ້າເນາະ ຊາວມຽນມາ ແລ້ວກະຫວຽດນາມເນາະ ມາຮຽນຢູ່ປະເທດໄທນະ ຫຼາຍໆແຮງທຸກຄົນ ຫຼາຍໆແຮງເນາະ. ມຽນມາກັບຫວຽດນາມມາຮຽນຢູ່ໄທຫຼາຍແຮງເດີທຸກຄົນເນາະ. ກະໃຜທີ່ເປັນນິສິດໃນ ມຈລ ກໍຊິຮູ້ດີວ່າ ມຈລ ເຮົານີ້ມີຊາວຕ່າງຊາດມາຮຽນຫຼາຍແຮງ. ກໍຕ້ອງຂອບຄຸນຄລິບເອື້ອຍມີໂຕຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ໄດ້ຖ່າຍອອກມາເປັນຄວາມຮູ້ດີໆ. ນ້ອງເຕງກໍຫາຮູ້ຄືກັນວ່າໃນປະເທດພະມ້ານີ້ ເພິ່ນຂາຍຂອງ ສິນຄ້າກໍຈະເປັນຂອງປະເທດໄທ ແລ້ວກໍເງິນກໍຈະຄິດເປັນເງິນຂອງປະເທດໄທ. ນ້ອງເຕງແບບ ຄັ້ງແລກທີ່ແບບໄດ້ຮູ້ເລີຍເນາະ. ຂອບຄຸນເອື້ອຍມີໂຕຫຼາຍໆ. ດຽວເຕງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທ່ານຜູ້ຊົມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕຸກຕາຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ. ດຽວເຕງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເຈົ້າ. ສະຫວັດດີຄ່ະ. ບາຍບາຍ.